This video was sponsored by EA. คลิปนี้นะคะแพลมีบ้าน fairy หลังที่ 4 มาฝากค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่าเห่อแพ็ค fairy ขนาดไหน แม้ว่าช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าไปบ้างก็ฝากทุกคนรอดูด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะแพลได้ reference มาจาก Pinterest อีกแล้วค่ะ แต่เขาก็จะเป็นเหมือนโมเดลเล็กๆเนาะเราเอามาขยายใหญ่ขึ้นค่ะ ตัวบ้านจะเป็น 2 ชั้นนะคะ ชั้นล่างเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำให้มีทางเดินแบบนี้อยู่ตรงกลางค่ะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะทำเป็นลูกเล่นตรงบันไดนะคะ ทางขึ้นชั้น2นะคะ ก็จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ที่หน้าตัวบ้านที่เดียวค่ะ แล้วก็ลานตรงกลางเนี่ยที่เรายกพื้นขึ้นมานะคะ เราจะทำเป็นทางเดินแล้วก็ทำเป็นมุมนั่งเล่นเล็กๆค่ะ โครงอาจจะยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเนาะ เราก็ค่อยๆเติมไป หลังนี้ลืมบอกไปว่าเราจะใช้แค่ base game กับ Enchanted by Nature เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีแค่2แพ็คหรือมีแพ็คไม่เยอะเนี่ยก็ดาวน์โหลดไปเล่นได้ค่ะ ตรงส่วนของหลังคานะคะ แพลจะใช้หลายชิ้นมาประกอบกัน แต่ว่าเราก็จะต้องดัดก่อนว่าให้มันมี curve มีรูปทรงที่เราต้องการนะคะ หากต้องการดัดหลังคาให้มีความโค้งมากขึ้นนะคะ ให้กด Shift C แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นค่ะ เราจะดัดได้แบบอ่อนช้อยมากขึ้น เราจะใช้เป็นแบบนี้นะคะ เอามาซ้อนกันให้มันมี layer เนาะ ด้านข้างก็จะใช้เป็นตัวหลังคาเฉียงนะคะ แล้วก็ดัดเหมือนกัน อันนี้อาจจะตบตีกับหลังคาพอสมควรเนาะ เพราะว่าเนี่ยปลายหลังคามันเกินเข้ามา แล้วบางทีเราขัดตา ส่วนของหลังคาเนี่ยจะใช้เป็นเหมือนเป็นแผ่นไม้มาเรียงๆต่อกันเนาะ สีใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีเขียว เราต้องการให้บ้านแฟรี่หลังเนี้ยของเราอะดูมีโทนสีที่กลมกลืนใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะ แพรเพิ่มระเบียงหน้าบ้านไปด้วยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวบ้านมันดูโล่งๆเกินไปเนาะ เราก็เพิ่มเป็นแค่ระเบียงออกมาเท่านี้ค่ะ แล้วก็วางเสาลงไปนะคะ ตรงนี้ก็วางคานลงไปด้วย ส่วนตรงนี้นะคะ แพรเพิ่มยกพื้นขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นทางเชื่อมระหว่างห้องน้ำและห้องครัวเนาะ เราจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยว่าทำเป็นมุมนั่งเล่นหรือว่ามุมนั่งกินข้าว เพราะในส่วนหนึ่งของห้องครัวค่ะ แพรตั้งใจว่าจะทำเป็นโซนปรุงยาไง มันก็นั่งกินข้าวไม่ได้แล้วเนาะ หน้าต่างนะคะ เราก็ใช้ของแพ็ค Enchanted by Nature ล้วนๆเลยค่ะ หน้าต่างมันน่ารักมาก แล้วก็กระถางต้นไม้อันนี้นะคะ เอามาขยายใหญ่ แล้วติดทั้งสองฝั่งเลย มันน่ารักจริงๆ เสร็จแล้วปูพื้นหญ้าตรงกลางนะคะ กับตรงที่ยกพื้นขึ้นมา ด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำเนาะ ด้านขวาก็เป็นห้องครัวค่ะ มีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยว่าพื้นหินน่าจะเข้ากว่า มันดูโอเคกว่าเนาะ มันแบบ feel เป็นกระท่อมเล็กๆด้วย ด้านบนก็จะเป็นห้องโถงกว้างแบบนี้เลยนะคะ ปูพื้นไว้ก่อนว่าเราจะใช้เป็นพื้นไม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกันที่หลัง ตรงลานหน้าบ้านนะคะ แพรจะเอาน้ำพุมาซ้อนกับหญ้าที่เป็นแบบดีบักกลมๆก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าจะแต่งอะไรเพิ่มเนาะ ขอข้ามไปที่ห้องน้ำเลย ห้องน้ำเป็นห้องน้ำเล็กๆนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันเล็กเกินไป ขอขยายเพิ่มอีกนิดนึงละกัน เราอยากให้มีทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็ฝั่ง shower ด้วย แล้วก็ตรงชักโครกอ่ะ เราเอาซุ้มไม้อันเนี้ยมาติดมันน่ารักมากเลยนะ เหมือนแบบมันเพิ่มความน่ารักมุ้งมิ้งให้กับห้องน้ำได้อย่างดีเลยค่ะ จริงๆซุ้มไม้อันเนี้ยค่ะ มันเอาไว้วางไว้หัวเตียงนอนของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็เอามาวางไว้เหนือชักโครกก็ได้ มันก็น่ารักนะเห็นไหม ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยโคมไฟนะคะ ติดรูปภาพสักหน่อยนึง ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย อ่างล้างมือกับกระจกแพลวเอาไว้หน้าห้องน้ำเลยค่ะ จะได้ใช้งานได้ง่าย ขยายพื้นที่อีกหน่อยค่ะ เพื่อที่จะวางโต๊ะกินข้าวนะคะ ชอบบรรยากาศของบ้านหลังนี้มากๆเลยค่ะ มีตู้เก็บของวางของอีกสักชิ้นหนึ่ง เรียงพวกโหลคุกกี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์กินข้าวต่างๆลงไป ด้านหลังตรงนี้ต้องปรับแก้เล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเราขยายออกมาเนาะ แต่ว่าแพลไม่ได้ขยายชั้น2ตามมาด้วยค่ะ เลยเอาหลังคามาวางใส่ แล้วก็เอากระถางต้นไม้นะคะ มาขยายปิดช่องว่างอีกทีหนึ่ง เข้ามาในโซนห้องครัวห้องปรุงยาค่ะ แพลแบ่งโซนหนึ่งไว้ปรุงยาแล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นครัว แล้วก็ใช้เคาน์เตอร์ตรงกลางร่วมกันค่ะ เป็นการประหยัดพื้นที่เนาะ แล้วก็ติดรูปภาพนะคะ แล้วก็เถาไม้ที่หน้าต่าง ชอบรูปภาพอันนี้มากเลยค่ะ โทนสีเขาสวย มุมนี้ก็เป็นตู้เก็บของอุปกรณ์ทำยาต่างๆเนาะ มีกระถางต้นไม้นะคะ ปลูกสมุนไพรใช้เองไง สมุนไพรพื้นบ้าน เราต้องปลูกเองเนาะ จะได้ปลอดภัยสะอาด เกี่ยวไหมอะ ส่วนเคาน์เตอร์ลายไม้ถ้าเราเลือกมุมดีๆเนี่ย เขาจะมาต่อกันเป็นลายไม้แบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ ต้องใช้เป็นแบบสี่เหลี่ยมมาต่อกันนะคะ ตรงนี้ทางเข้าติดไฟสักนิดนึง มันน่ารักก็ตรงนี้แหละค่ะ เราสามารถทำได้ทั้งข้างนอกและข้างในบ้านเลย แต่ว่ายังไม่ได้ test นะคะ ถ้าเอาไปใช้แล้วมันเดินไม่ได้จริงๆก็เอาออกได้ค่ะ อันนี้เพื่อความสวยงามล้วนๆเลย มีบ้าน fairy เล็กๆด้วย แล้วก็ปลูกหญ้าลงไปนะคะ feel เหมือนบ้านนกเนาะจริงๆเป็นบ้าน fairy ค่ะ ไม่ได้เลี้ยงนก ส่วนตรงด้านซ้ายนะคะ เราก็เอาเตาผิงไปวางไว้ ตรงนี้แพรปรับเป็นคานนิดนึงให้มันดูโปร่งๆขึ้น ตรงนี้ก็วางแกนดาฟ แล้วก็วางกระถางต้นไม้ต่างๆประดับลงไปนะคะ เป็นมุมนั่งเล่น outdoor นอกบ้านเนาะ เราไปต่อกันที่ชั้น2เลยนะคะ ชั้น2เนี่ยด้วยความที่มันเป็นห้องใหญ่เนาะ เราก็เลยคิดว่า จะรวมทั้งห้องนอน ห้องทำงาน แล้วก็ห้องนั่งเล่นไว้ที่เดียวเลยค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีเตาผิงอยู่นะคะ ใช้ชั้นวางหนังสือเป็นต้นไม้ น่ารักเนาะ เอามาวางไว้ค่ะ ข้างเตาผิง เมื่อเดินเข้ามาอีกนะคะ จะเจอเป็นโต๊ะทำงาน แต่อันนี้เนี่ยแพรวางไว้ก่อน อาจจะมีการปรับมุมอีกทีนึงให้ลงตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเตียงนอนนะคะ เตียงนอนสีฟ้าเขียวน่านอนมากๆเลยอ่ะ มันเป็นห้องที่ดูเย็นสบายตาเนาะ อยากนอนกลิ้งเกลือกอยู่ในห้องนี้ มีกระจกบานใหญ่ไว้ให้ส่องแต่งตัวด้วยนะคะ แพรสลับโต๊ะทำงานมาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เวลาทำงานเนี่ยเห็นวิวหน้าบ้านมองออกไปนอกหน้าต่าง ส่วนมุมปลายเตียงที่เหลืออยู่เนี่ยเอามาทำเป็นมุมแต่งตัวละกันค่ะ จะใช้เป็นราวแขวนเสื้อแบบนี้นะคะ มีที่นั่งสำหรับนั่งเลือกเสื้อผ้าหรือว่า plan เสื้อผ้าที่จะใส่ในวันพรุ่งนี้ เป็นห้องที่มีแต่ความแฟนตาซีน่านอนเนาะ ด้านหน้าก็จะมีเก็บรายละเอียดนะคะ เพิ่มพวกดอกไม้พุ่มไม้เข้าไป อันนี้ตรงน้ำพุเราก็เอาพุ่มไม้มาเพิ่มค่ะ ส่วนรอบบ้านเนี่ยเป็นงานยากเหมือนกันนะ แบบมันพื้นที่กว้างเราไม่รู้จะทำอะไร เราก็เอากำแพงดีบักมาล้อมกรอบไว้ก่อนค่ะ เป็นการกำหนดพื้นที่ แล้วก็ทำเป็นประตูทางเข้าอยู่ทางขวานะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยแพลใช้เป็นก้อนหินที่เป็นโค้งๆอะค่ะ มาวางไว้ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้ ลานทั้งสองข้างของบ้านนะคะ ก็จะเป็นลานที่ทำกิจกรรมได้ ตรงนี้ก็เอาชิงช้ามาวางนะคะ แล้วก็จะเป็นมุมแบบปลูกต้นไม้ ปลูกพืชสมุนไพรต่างๆ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราก็อยากมีบาร์ outdoor เป็นของตัวเอง feel ประมาณว่ากลางวันเป็นหมอยา กลางคืนเราก็เปิดบาร์เก๋ๆ นี่ค่ะ เอามาตั้งแบบนี้ก็สวยแบบเนี้ย outdoor มันได้เลยอะ เราก็กั้นไว้ให้เป็นสัดส่วนหน่อยเนาะ ตรงทางเข้าหน้าบ้านเปิดประตูเข้ามาเราก็ยังจะได้แบบมีพื้นที่มี space อยู่ค่ะ อันนี้ก็ทำเป็นสวนเล็กๆย่อมๆ ทำธุรกิจทั้งกลางวันและกลางคืน ติดไฟนะคะตามผนัง ขอดูโหมดกลางคืนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องติดไฟเนาะ แพลชอบไฟกิ่งไม้อันนี้มากๆเลยค่ะ มันสามารถแบบเรียงต่อกันเป็นต้นไม้เป็นไม้เลื้อยอะไรได้หมดเลย ตรงนี้นะคะหน้าบ้านเนี่ยแพลใช้พุ่มไม้จากดีบัคค่ะของ Enchanted by Nature เนี่ยแหละ เอามาวางสุ่มๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆลงต้นไม้มีตอเห็ดด้วย วางดีบัคซะส่วนใหญ่ค่ะ ตรงนี้ทำเป็นสวน อาจจะมีความรกนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ดูใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่ แล้วเราก็อยากมีชั้นวางหนังสือแบบ outdoor ด้วย สำหรับมานั่งอ่านหนังสือในสวนอย่างเงี้ยค่ะ ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็เอาพุ่มไม้เอาดอกไม้ต่างๆมาลงค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะใช้โทนสีเป็น สีขาวเหลือง มันจะได้ไม่กลืนกันมากเกินไปค่ะ ส่วนทางเข้าบ้านอีกฝั่งก็มีน้ำพุนะคะ อันนี้ก็จัดเป็นสวนเลย แบบให้ลูกค้าได้ชมน้ำพุก่อนที่จะเข้าสู่โซนบาร์เนาะ paint พื้นนะคะ เป็นทางเดินหน้าบ้าน paint เข้าไปถึงโซนบาร์เลยค่ะมีเพิ่มที่นั่งนะคะ ที่นั่งเล่น ชอบบรรยากาศของบ้านนี้มากเลย เป็นอีกหลังหนึ่งที่สร้างแล้วรู้สึกว่าปลื้มอะ ชอบ เราชอบความแฟนตาซีมากๆอยู่แล้วค่ะ มันก็เลยเหมือนตรงใจเนาะ มีของนู่นนี่นั่น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ เข้าไปอยู่ในนิทานอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็มีมุมมานั่งอ่านหนังสือในสวนได้นะคะ มีน้องโนมอยู่เป็นเพื่อน เราก็วาง พวกโคมไฟกระจายตามทางต่างๆด้วย แล้วก็มุมตรงนี้ที่ว่างนะคะ เพิ่มต้นไม้พุ่มไม้ลงไป เสร็จแล้วอย่าลืมเพ้นทางเดินค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกดินเนาะให้มันดูสมจริง ก็เพ้นไปนะคะ ค่อยๆแตะไปเลือกบรัชเบาๆเนาะ ค่อยๆเติมไป เพราะว่าในเกมซิมไม่มีว่าปัดไปก่อนแต่อ่อนเองนะคะ เราต้องยั้งมือไปบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับบ้านแฟรี่แล้วก็หมอยาของแพรวนะคะ ฝากดาวน์โหลดไปเล่นด้วยนะคะ ลงในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว ID SweetBingsu ค่ะ ก่อนจากกันไปเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เวลาแพรวลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ส่วนถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนช่อง สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ